This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Playtime Channel อีกครั้งนะครับผม ครับ วันนี้นะครับผมผมจะมาทำวิธีการเติมเงินให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็คืออันเนี้ยผมทำ ไอ ดี ใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็คือเข้าไปในเมนูของแอปพลิเคชัน Bitkub อยู่นะครับ ก็คือเข้าไปเลือกเติมเงิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ก๊อป คิว อาร์ Code ไว้นะครับผม เพื่อที่ว่าจะฝากเงินเข้าในส่วนของแอปพลิเคชัน Bitkub นะครับ ตรงนี้ผมเข้าไปในบัญชีก่อน แล้วเข้าไปในเมนูสแกนบิลนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เข้าไปเลือกก่อนนะครับ ก็เลือก คิว อาร์ Code ที่เราแคปมาจากเว็บเมื่อกี้ไว้นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ข้อมูลไปว่าลงทุนก็ได้นะครับผม ง่ายๆนะครับ จะได้รู้เองนะครับผม แล้วก็ตรงนี้แล้วเงินมันก็จะเข้าบัญชีเลย สามพันห้าร้อย บาทนะครับ อย่างที่เห็นนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็คือได้เวลานะครับผมที่ว่าเราจะเอาเป็นเงิน Ethereum นะครับ เพราะว่าผมจะเลือก Ethereum จริงๆอยากจะเล่น BITCOIN แต่ BITCOIN มันน่าจะปลายน้ำแล้วนะ ผมไม่แน่ใจนะ มันขึ้นไปสูงมากแล้ว เอา Ethereum ดีกว่า มันกำลังเติบโตนะครับ ก็เข้าไปที่เมนู Market นะครับผม อันนี้ให้เลือกเป็นเมนู Market ก่อนละกันนะครับ อันนี้ดู BITCOIN แล้วมันสูงอยู่เลย งั้นเข้าไปเลือก Ethereum ก่อนนะครับ ตอนนี้ Ethereum นี่ก็จะแตะ ห้าหมื่น แล้วนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ อันนี้ก็วิธีจะซื้อนะครับ ก็คือเลื่อนขึ้นมาเลยข้างล่างที่เป็นเมนูนี้นะครับ แล้วเลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราลงทุน สามพันห้าร้อย เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะลงทุน สามพันห้าร้อย ก็ได้ หรือว่าจะไม่ลง สามพันห้าร้อย เต็มๆก็ได้นะ แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ผมลงไป สามพันห้าร้อย ให้มันเหลือๆไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยดูข้างบนนะครับ ช่องข้างบนเนี่ยมันจะเป็นการซื้อขายนะครับ เพื่อนๆสามารถตั้งราคาได้นะครับ ที่ว่าที่เขียนว่าราคาซื้อนะครับ เพื่อนๆตั้งเองได้เลยนะครับ ถ้าว่าเราอยากจะซื้อในราคาถูกขนาดไหน เราช้อนซื้อเองเลยก็ได้นะครับ หรือเราจะเลือกที่เขามีขายอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราเลือกอันไหนอันนึงเนี่ยเราเลือกไปเลย หรือเราจะซื้อตอนนี้เลยก็ได้นะครับ สี่เก้าหกห้าศูนย์ ที่เขาขายสดๆตอนนี้เลยนะครับ เราจะซื้อตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าราคามันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วแต่เราจะซื้อทันไม่ทันนะครับผม อันนี้ผมก็ลังเลนะ ผมก็คิดอยู่นานเหมือนกันนะ กว่าจะเลือกได้นะ อันเนี้ย มันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย อยากจะช้อนให้มันถูกๆเนี่ย เราก็ตั้งราคาถูกๆไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเราตัดสินใจได้ก็นี่เลยนะครับ ก็เลือกช้อนไปเลย พอช้อนไปเสร็จปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมันเข้าไปอยู่ในเมนูออเดอร์ของเรา นะครับ เห็นไหมครับ อ่าถ้าเข้าไปในเมนูออเดอร์ของเราเสร็จปั๊บ ถ้าสมมุติว่ามันได้ นะครับ หรือว่าซื้อทันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันซื้อทันจริงๆเนี่ย มันจะมีแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ เพื่อนๆก็เพิ่มไปในไลน์ก็ได้นะข้อมูลของ Bitkub นะครับผม ก็สมัครลิงก์แม่งให้หมดเลย นะครับ ง่ายๆครับ มีอะไรให้ลิงก์ลิงก์ไปเลย นะครับ ของผมลิงก์กับไลน์ไว้นะครับ พอลิงก์กับไลน์เสร็จเวลาเงินเข้าคุณทำได้ปั๊บก็เนี่ยครับ มันก็จะแจ้งเตือนว่าคุณเทรดได้แล้วนะ สามพันห้าของคุณเนี่ยคุณทำได้แล้ว เข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ สินทรัพย์ของผมก็จะกลายเป็น สามพันห้าร้อยสี่ บาท เพราะว่าได้เป็นเหรียญ Ethereum มา ผมก็เข้า แอปพลิเคชัน QUBITTECH นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ของเขาก็ได้ นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เข้าไปดูผมจะเลือกเป็นบอนด์นะครับ อันนี้ก็เลือกชำระตอนนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับเลือกชำระตอนนี้ผมเลือกเป็น Ethereum นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อ BITCOIN มา ทีนี้เขาก็จะให้ตัวยอด Ethereum ที่เราต้องใส่เข้าไป พร้อมกับ คิว อาร์ Code นะครับ หรือเป็นลิงก์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเวลาอีกประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ที่ว่ามันจะหมดอายุ นะครับ เราก็ เข้าไปใน Bitkub อีกครั้งหนึ่ง เข้าไปเลือกเมนูถอนนะครับ ที่กระเป๋า e-wallet เลือกถอนนะครับผม พอเลือกถอนเสร็จปั๊บที่อยู่ครับ เราก็เอาที่อยู่เมื่อกี้เลยนะครับ ที่เขาให้เรามานะครับ ที่ว่าเราจะเติมเงินเข้าไปเนี่ยนะครับ ผมก็ใส่ ข้อมูลตรงนี้นะครับก๊อปมาแล้วก็ใส่ไป ส่วนจำนวนเนี่ยจำนวน Ethereum เรากลับไปดูเว็บเมื่อสักครู่ได้ นะครับ มันจะมีอยู่ข้างบน คิว อาร์ code นะครับผม แต่เนี้ยผมจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าอันนี้สำหรับผมเองเนี่ยผมใส่ไว้เลยนะครับ บันทึก Trust Address Address ไว้ว่าเป็น QUBITTECH นะครับ ก็คือจำง่ายๆของผมนี่แหละ ผมใส่ไว้เฉยๆแต่ไม่ต้องทำตามนะครับอันนี้คือผมแค่ว่าลองทดสอบเฉยๆ นะครับ แล้วก็ช่องข้างล่างนะครับผมเพื่อนๆดูนะค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ไอรหัสตรงนี้เพื่อนๆต้องใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับผม จะเป็น Authentic นะครับผม Authentication นะครับผมไอ Creator โอเค โอ้ย แล้วก็พอเพื่อนๆเข้ามามันจะได้รหัสหกหลักมา เอามาใส่ช่องเมื่อกี้ นะครับพอใส่เสร็จปั๊บเพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับเนี่ยครับ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ อะไรเนี่ย ก็คือเอายอดตรงนี้มานะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับผมตอนใส่ตรงนี้แหละครับ อย่าลืมบวกค่าธรรมเนียมไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆใส่ไม่ครบ นะครับ เติมตังค์ใหม่นะครับ เสียดายตังค์ครับ ตังค์หายไปฟรีๆเลย นะครับ พอผมเติมผิดไปนะครับ ที่อัดคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ยผมเติมผิดไปนะฮะผมเลยต้องตับกลับมาเติมตังค์เพิ่มไปอีกทีหนึ่ง นะครับ พอทำเสร็จแล้วก็ กดที่ว่าฉันเติมเงินเข้าไปแล้วนะครับผม ก็คือตรงนี้เข้าไปยืนยันอีเมลนะครับ ต่อมาอย่าลืมไปยืนยันอีเมล นะครับ ที่ว่าเงินมันกำลังจะออกจากบัญชีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะออกจาก Bitkub อย่างเงี้ยเนี่ยครับ ก็คือ Ethereum เราออกจาก Bitkub ไปแล้วนะครับ ก็ไปอยู่กับ อ่า QUBITTECH แล้ว แต่ว่าตรงนี้คือผมลืมใส่นะครับ แต่ว่าให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า อันนี้เติมเข้าแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าลืมบวกค่าธรรมเนียมนะครับสำคัญสุดๆเลย เพราะถ้าเพื่อนๆไม่บวกค่าธรรมเนียมเนี่ย เรียบร้อยนะครับผมเติมตังค์เพิ่มนะฮะ แล้วก็เนี่ยครับกดยืนยันเติมตังค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับ Bitkub มันจะแจ้งเตือนเราว่าคุณเติมเงินเข้าไปแล้วนะ อ่ะเราก็เข้าไปที่ QUBITTECH อีกครั้งหนึ่งนี่ครับมีให้เลือก Gold Silver อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะครับผม Gold Plus Platinum Platinum Plus อะไรอย่างงี้นะคนมีตังก็ทำได้ครับ แต่ผมลงต่ำให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่าเราก็จะได้กำไรอย่างที่เห็นนะครับผมสองร้อยห้าสิบนะครับผลรวมแล้วก็ผลรายเดือนยี่สิบห้าก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินที่เราลงไปนะครับต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็เติมไป กดละ เรียบร้อยครับซื้อบรอนซ์เสร็จแล้วนะครับคือผลกำไรเนี่ยมีเวลาสิบเดือนนะครับ นะครับอันนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับที่ว่าผมมีเติมเกินมานะฮะ สิบเดือนเนี้ยสี่เดือนเราคืนทุนนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เดือนคืนทุนนะครับนั่นแปลว่าอีกหกเดือนคือกำไรของเราเบ็ดเสร็จถ้าผมลงไป สามพัน อย่างเงี้ย สามพัน สามพันห้าร้อย สามพัน ประมาณเนี้ย เพื่อนๆจะได้เงินคืนมาสมมติว่าตีเป็นกลมๆ สามพัน นะครับเพื่อนๆจะได้เงินคืนมาประมาณ เจ็ดพัน หรือว่า แปดพัน เจ็ดพัน แปดพัน ประมาณนี้ นะครับก็คือเอาไปบวก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะคิดง่ายๆ ก็คือตรงเนี้ย เงินตรงเนี้ยมันจะเทรดให้เราทุกวันเลยเราก็มาเช็คเงินดูได้ทุกวันทุกวัน แล้วก็วิธีทำเงินนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้เร็วกว่านี้ ง่ายๆครับชวนเพื่อนมานะครับผมตามแผนการตลาดในคลิปแรกเลยนะครับที่ผมแจ้งไว้นะครับก็คือคลิปแรกเนี่ยมันน่าจะง่ายสุดแล้วมันบ่งบอกหมดเลยว่าถ้าเพื่อนๆชวนเพื่อนมาลงทุนกับไอตัว QUBITTECH ตัวนี้นะครับผมก็คือจับคู่ซ้ายขวาเพื่อนๆมีรายได้แน่นอนถ้าเพื่อนๆลงน้อยเพื่อนๆก็ได้ตามในส่วนของที่เพื่อนๆลงทุนไปนะครับเออก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย สี่เดือนคืนทุนนะครับหกเดือนกำไรนะครับง่ายๆถ้าครบสิบเดือนเพื่อนๆจะใช้งานต่อก็แค่ซื้อสัญญาต่อลายเส้นซื้อซื้อลายเส้นต่อแค่นั้นเองนะครับมันก็จะช่วยเพื่อนๆได้นะครับผม แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวยังไงตรงนี้คลิปนี้เนี่ยผมจะให้ข้อมูลไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีคลิปอันไหนน่าสนใจเนี่ยผมก็จะมาลงใหม่นะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ